สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บนะคะ วันนี้สาวจ๋าจะชวนเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันจ้าวันนี้มีอาหารเยอะมากมายเลยนะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษของสาวจ๋ากับนายช่างจ้า เป็นวันครบรอบแต่งงานของเรานะคะ9 ปีแล้วค่ะที่อยู่ด้วยกันมาค่ะเพื่อนๆมาฉลองด้วยกันนะคะ วันนี้ก็จะมีปลาเผาตัวใหญ่ๆเลยจ้า หอมๆกันเลยจ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นกุ้งทอดนะคะ จิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีปลาหมึกลวกนะคะนอกน้ำแข็งไว้จ้ะเพื่อนๆน้ำจิ้มถั่วตัดตำเองแซ่บๆยั่วๆเลยค่ะ ผักกับผักแก้มของเราก็มีเยอะแยะเลยนะคะเต็ม2 ถาดเลยจ้ะเพื่อนๆนี่นะคะ มาร่วมฉลองวันครบรอบแต่งงานของสาวจ๋ากันนะคะ อันนี้ตบท้ายด้วยของหวานค่ะ ชิ้นใหญ่ๆเต็มจานเลยจ้า วันนี้เจริญอาหารอีกแล้วค่ะเพื่อนๆมาค่ะไม่รอช้าแล้วจ้ามาลุยกันเลยจ้า มาจ้ามากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆกับข้าวเยอะเลยจ้า คุณแม่กินเลยค่ะข้าวหอมเอาอะไรคะลูก กินกุ้งกับขนมจีนนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆดูน้ำจิ้มถึงไหม มือยาวๆน้องหัวไหม
เอา
โอเค น้ำจิ้มเผ็ดนะคะลูก
เอาสิกินนะ
น้ำจิ้มถั่วตัดตำเองแซ่บๆยั่วๆเลยนะคะ
โอ้
แค่นี้ก็น้ำลายสอแล้วค่ะ ตัดก็ได้ตัดก็ได้ เป็นไงน้ำจิ้มผ่านไหมคะ สุดยอดไหมคะใบอ่อนไหม
ใบอ่อน
โอ้ เราท้องบุบแล้ว กินไปสักสองคำ
ไม่ชอบ
ราดน้ำจิ้มฉ่ำๆเลยจ้า
ชอบอะไรกินนั่นแหละ
มาจ้ากินเมี่ยงปลาเผากับสาวจ๋านะคะน้ำจิ้มฉ่ำๆยั่วๆเลยจ้า คำใหญ่ๆไปพร้อมกันเลยจ้า อืมผักอันนี้เขากรอบมากอะ โอ้ยน้ำจิ้มจวดจัดเลยจ้า
โอ้โห
น้ำจิ้มข้นๆเลย ราดไปฉ่ำๆเลยจ้า มาจ้าแซ่บๆยั่วๆไปพร้อมสาวจ๋าเลยจ้า
อืม
กรอบมาก
อืม ถูกใจจริง
เผ็ด
ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยกันนะ
อืม
นี่มันออกเปรี้ยวจ้ะ ไม่อร่อย
เนี่ย
เนี่ย
เปรี้ยวเฉยๆนะผสมกัน อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย
กินเยอะๆนี่ทำเป็นสลัดโรลเลย สลัดโรลมาส่งแล้วจ้าปลาเผาค่ะ
อืม
ปลาเผาอยู่ใช่สลัดโรล <laughs> อ๋อแม่ทำสลัดโรลให้พ่อ <laughs> เครื่องจักรทำงานหนักหน่อยเนาะ
สมจำ อืม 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 อืม
ไหนนะ
มันอ่านว่ายังไงนะแม่
ทำงานผิดทำงานถูก
ตั้งค่าก่อนใครอะ
พี่
เหรอ
อืม
มันยังไง
ตรงไหนแม่
สมองมันเบลอ
แบตเตอรี่สีเขียวๆนั่นไงลูกคำว่าแบตเตอรี่หนูสะกดเป็นไหม
อ๋อ ไง
กินเยอะๆเนี่ย
ตอนนั้นหนูไม่เห็นไอที่แบบจุดๆดำๆที่
ทำอะไรอะ
เออทำไม
รีบอะ
อืม ไม่รู้จะทำอะไรก่อนเนี่ยเหรอ
อืม
แล้วคอยดูนะแม่
วัด วัดไม่ถูก
ก็บอกแล้วค่ะไม่ต้องรีบหรอกพ่อทำไปเรื่อย
งานข้างนอกดีกว่า
ๆใช่ชาวบ้านก็จะพูดได้ด้วยใช่ไหมล่ะ
อืม ไอ้
ราชบุรีค่ะ
เหรอ
อืม ยายบอก ยายก็จะพูด
แม่เขานะอืม
นะ ยายก็ คนหัวขาวๆอ่ะ
อืม
เราจะพูดไทยนะ
อืม
แล้วพูดไทย
แต่เคยเห็นไหมเขามา
อืมมันเจียวพูด
คุยเก่งเก่ง
นี่นะคะ
เหรอ
กุ้ง
อ่านไหม
หมดแล้ว
อืมอืม
อืม ปลาหมึกก็กินเยอะๆลูก
มันเค็มแล้วก็อร่อย
กินเนี่ยปลาหมึกก็กินเยอะ
อะไรเค็ม
มันหนมเค็มดิ
พอพอพอ
ๆแม่ลองไหม
อันนั้น
กินกับน้ำจิ้ม
เที่ยวไหวป่ะพอ
กบอยู่ ค่ะ
กินน้ำแล้วทีนี้
พ่ออิ่มแล้วเหรอ
อืม เราน่ะขายของขาดทุน
อืม
ขาดทุนไป40
เอามา
เอา เขาถุงละ100เนาะ
อืม
เราขายปอละ40ก็ได้แค่80
<laughs> อืมแล้วของเราชิ้นเล็กกว่าเลยเนาะใช่ไหม
อ่ะ
ของเราอ่ะ
มันก็มี เล็กมั่งใหญ่มั่งเอง
อืม
อืม
นี่ก็ต้องรับมาจากโรงงานแล้วเนี่ยมันหมูอะมัน
มันต้องมีที่ส่ง
ใช่ไหม เอามาปลาไหมลูก
มาแล้ว ไม่เอา
ไม่เอา กบดีจังเลยเนาะ
พี่จะเสียง
อืม เอาไหมอะหนูอะ
อืม
เคี้ยวหวานไหม อืม หวานไหมคะ
อร่อย
<laughs>
เจ็บน้ำตัว น้ำดำบอกเลย
อยู่ดีๆนะ
เนาะถูกนั่นน่ะ
กินหนักเลยนะ ครับผม อืม เมื่อกี้น้อง
อย่างวะ นี่นี่กับเปลี่ยนมา ฮะ
ค่ะสำหรับวันนี้สาวจ๋าก็ทานข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็จะตบท้ายด้วยของหวานจ้าเพื่อนๆ มาทานของหวานด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้สาวจ๋าต้องลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บมากๆจ้า สวัสดีจ้า